สวัสดีครับผมนะครับ พี่น้องชาวบอนไซทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มี บอนไซมือใหม่อีกแล้วนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่พิกัด นะครับ ลำลูกกาคลองเจ็ดเหมือนเดิม เพิ่นว่าผมมีโอกาสได้ไปสถานที่แห่งหนึ่ง นะครับก็เป็นสถานที่ละหูฐาน นะครับ ก็ต้องขออภัย พี่น้องทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม นะต้องบอกว่าไม่สามารถที่จะให้ เห็นภาพรวมของสถานที่และโหฐานแห่งนี้ได้ นะครับเนื่องจากว่ามีความจำเป็นบางอย่าง แต่ผมก็จะพยายาม นะครับนำเสนอ นะครับเรื่องราวดีๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ไม้บอนไซให้กับ พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน นะผมก็ต้องออกตัวก่อนนะครับมือใหม่ไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ก็กำลังศึกษาเรียนรู้นะครับกับวงการไม้บอนไซนี้อยู่เช่นเดียวกัน นะครับแต่เผอิญว่า นะครับที่ผมดู เรื่องการทำไม้บอนไซสวยๆมาในเบื้องต้นจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนี่ย นะครับผมเห็นสิ่งหนึ่งครับเวลามีงานประกวดไม้บอนไซกัน ผู้นำทุกท่านคงจะนึกออกแล้วนะครับว่าอะไรที่มีส่วนประกอบที่เกี่ยวข้อง กับกระถาง ต้นไม้บอนไซสวยๆนะครับสิ่งนั้นผมก็เชื่อว่าผู้นำทุกท่านนึกออกนั่นก็คือมอสถูกไหมครับ เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ใช้ประดับกระถาง เปิดว่าตรงจุดที่ผมนั่งอยู่นี้นะครับผมก็สังเกตเห็นว่า มีมอส ขึ้นธรรมชาติอยู่ นะครับก็เลยจะนะครับให้พี่น้องทุกท่านได้ชมดู ว่ามอส สีเขียวๆสวยๆมันขึ้นธรรมชาติมันจะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับแล้วก็ ให้พิจารณาองค์ประกอบว่า มันมันมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรหลายๆท่านก็ มีความชำนาญเชี่ยวชาญในเรื่องของการเลี้ยงมอสอยู่เนาะอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะใช่ นะครับผมจะแพนกล้องมาช้าๆนะครับ ให้พี่น้องทุกท่านได้เห็น นะครับสังเกตเห็นไหมครับ นะฮะ นี่คือ มอสที่ขึ้นแบบธรรมชาติ กับก้อนหินที่วางอยู่กับพื้น นะครับเดี๋ยวผมจะ พยายามเดินดู ใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับพยายามทำมือนิ่งๆให้ เห็นชัดๆนะครับ นี่แหละครับ มอสธรรมชาติ ที่เกิดขึ้น นะฮะ นี่ครับ สวยนะฮะผมว่ามันสวยมาก นะครับ บริเวณนี้อีก นะครับ นะครับสวย คือถ้ามันไปอยู่ในกระถางบอนไซ ไม้จบสวยๆของทุกท่านแล้วเนี่ยผมว่า โอ้โห เกินคำบรรยาย นะครับ นี่ฮะ นะครับ อันนี้เป็นโคนต้นแก้วนะครับเป็นโคนต้นแก้ว แต่ถ้าเอาไปทำบอนไซนี่ สวยเลยทีเดียวนะฮะอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับมุมนี้ ต้องขออภัยนะครับผมไม่สามารถ เปิดเผยองค์ประกอบ background ได้นะครับเป็นสถานที่และโหฐาน แห่งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ไม่ขอเอ่ยสถานที่แล้วก็ไม่ขอเอ่ยนามนะครับ เนี่ยครับสวย ซึ่ง จากจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ นะผมว่าองค์ประกอบที่สามารถทำให้เกิดมอสแบบนี้ได้ นะครับนั่นก็คือความชื้น นะครับ ความชื้น ก็คือมีน้ำนั่นแหละนะครับมีน้ำลดเช้าเย็นหรืออะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ แสงด้วยนะครับผมมองว่า เรื่องของแสงมี มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับเรื่องของแสงมีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ การตกกระทบของแสงโดนเต็มๆนี้ผมว่าก็อาจจะไม่เกิดหรืออาจจะตายได้นะฮะเพิ่นว่าตอนนี้อยู่ใต้ ร่มไม้ใหญ่ ร่มไม้ใหญ่พอสมควรเลย นะฮะผมให้ดูว่าร่มไม้ใหญ่ ใหญ่แค่ไหน ให้ดูโคนไม้ครับ ให้ดูโคนต้นไม้ อ่ะแบบแบบนะฮะ เนี่ยครับ สวยงามทีเดียว นะฮะ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านเลี้ยงมอสอยู่นะฮะถ้ามีความรู้ นะครับมีความชำนาญตรงนี้ก็แบ่งปันบอกอุกิจด้วยนะครับอันนี้คือ อุกิจเพียงแค่ เห็นมานะครับแล้วก็นำมาแบ่งปัน นะเผื่อท่านใด คิดต่อยอด นะครับเราลองนำไปเลี้ยง นะครับผมว่า ก็น่าจะเกิดประโยชน์กับ พี่น้องทุกท่านนะครับผู้นำทุกท่าน พี่น้องทุกท่านที่ได้ชมได้ฟังอยู่ก็สามารถแสดงความเห็นได้นะครับ นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็มีเรื่องราวดีๆนำมาแบ่งปันนะครับสำหรับ วงการไม้บอนไซ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ